มารู้จักกับประวัติศาสตร์กู่กาสิงห์ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านพบกับโบราณสถานที่บ้านกู่กาสิงห์ ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ กู่กาสิงห์ตั้งอยู่บริเวณวัดบุรพากู่กาสิงห์ ซึ่งมีลักษณะปราสาทหินสามหลัง สร้างหันหน้าไปยังทางทิศตะวันออกบนฐานศิลาแลงเดียวกัน ชื่อกู่กาสิงห์นั้น ประกอบขึ้นด้วยคำว่ากู่กาสิงห์ ชาวบ้านอีสานใช้เรียกปราสาทในวัฒนธรรมเขมรโบราณว่า กู่ ส่วนคำว่ากา อาจหมายถึงกาซึ่งในอดีตนั้น มีกาอยู่บริเวณนี้จำนวนมาก ตามที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง ว่ามีกาเป็นจำนวนมากมานอนที่หนองน้ำ เรียกว่าหนองกานอน ส่วนคำว่าสิงห์อาจมาจากประติมากรรมรูปสิงห์สองตัว ที่เคยอยู่หน้าประตูทางเข้า ซึ่งประติมากรรมรูปสิงห์นั้นถูกขโมยไปในช่วงปีพ.ศ. 2503 แต่ชาวบ้านก็ยังเรียกปราสาทแห่งนี้ว่า กู่กาสิงห์ สืบมาจนถึงปัจจุบัน และก็เป็นที่มาของการตั้งชื่อหมู่บ้าน และก็ชื่อตำบลอีกด้วยนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่เจริญพอสมควรค่ะ เป็นหมู่บ้านใหญ่รูปแบบการก่อสร้างมีผังการก่อสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สร้างไปในทางหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ประกอบด้วยกลุ่มปราสาทประธาน ก่อด้วยอิฐ ตั้งอยู่ในฐานศิลาแลงเดียวกัน ปราสาทประธานตั้งอยู่ในมุขสัน เชื่อมกับมณฑป มีประตูและบันไดทางขึ้นเดียวกัน ทางทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว อีกสามด้านทำเป็นประตูหลอม ถัดเข้าไปเป็นห้องครรภคฤหสถิตประธานศิวะดึง ทำจากหินทรายสีเขียว ซึ่งมาจากสภาพที่สมบูรณ์และมีประติมากรรมโคนทีตั้งอยู่ด้านปราสาทประธานองค์กลาง ส่วนปราสาททางทิศเหนือและทิศใต้เป็นเพียงห้องครรภลิสำหรับประธาน ประธานเทาเราะบรรณาลัยนั้นตั้งอยู่มุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก่อสร้างด้วยศิลาแลงโดยสร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทั้งสองด้าน โคปุระหรือซุ้มประตูศิลาแลงผสมอิฐทั้งสี่ด้าน แต่สามารถใช้เข้าออกทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก จากการตกแต่ง ปราสาทกู่กาสิงห์ได้พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์หรือโบราณคดีจำนวนมาก โดยเฉพาะแบบศิลปะทางเขมร บาวร อายุสมัยกำหนดจากทับหลังจากรูปช้างเอราวัณเป็นศิลปะเขมรแบบบาวร อายุราวครึ่งศตวรรษที่ 16 สอดคล้องของหลักฐานที่พบถูกแต่งในโบราณสถานสมัยตัวโบราณสถานจึงสันนิษฐานว่ากู่กาสิงห์สร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนาโลหะกยาสาสน์ให้เห็นถึงการหมดความสำคัญของลัทธิไศวนิกายในชุมชนแห่งนี้และหันมานับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานแบบบายนมากขึ้น
อโล
เอกลักษณ์ของกู่กาสิงห์เป็นกลุ่มปราสาทอิฐสามหลังตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ซึ่งมักพบในปราสาทเขมรในโบราณที่มีอายุหลังศตวรรษที่ 15 ลงมา ภายในห้องก็จะมีไหหม้อ มีปราสาทจำลอง ตามที่เจ้าหน้าที่ได้ให้ใบความรู้มา ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ